เกลียดเธอไม่ลงแล้ว แม้เหลือแค่เพียง
คริสเลือกเซนทรัม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวม
ที่เธอ
ทุกคนคงจะเห็นข่าวคุณออนสลาวและคุณอรนภาที่ถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียแล้วใช่ไหมคะ ด้วยเครดิตของฉันเอง ฉันขอยืนยันนะคะว่าเรื่องนั้นไม่จริงค่ะ
แต่ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ว่าคุณอรนภาเนี่ยเคยอยู่ที่ไร่เล่าสวนจริงๆ
อ๋อ คุณอรนภาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของท่านเจ้าสัว ไม่ได้เป็นเมียน้อยที่แย่งสามีคนอื่นอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะคะ เรา รักใคร่กันดีในครอบครัวฉันเป็นเมียหลวงแต่ก็เอ็นดูคุณอรนภาแล้วก็ออนสลาวเป็นอย่างดีค่ะไม่ได้เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาอย่างในละครเลยค่ะไม่มีค่ะไม่มี
ใช่ค่ะ คุณกนิกาเองก็ดีกับเราสองคนแม่ลูกมาก เราสองคนแม่ลูกก็ดีกับเขานะคะ หลังจากที่ท่านเจ้าสัวเสียชีวิต เราสองคนแม่ลูกก็แยกออกมาอยู่กันเอง โดยที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะคะ
เรื่อง fake news อะค่ะ อย่าเชื่อเลยนะคะ อะไร real อะไร fake มีแต่พวกเราอะค่ะ ที่รู้ความจริง จริงไหมคะออน
เล่นละครเก่งเนาะ
พูดอะไรอีออนสลาว
อะไร ฉันกับแม่กำลังชมว่าแม่ลูกคู่เนี่ยเล่นละครเก่งมาก สมควรได้ตุ๊กตาทอง
แกเลิกเฟกได้ละ
เฟกอะไรจ๊ะกำลังจะบอกว่าสองคนนี้เนียนจริงๆ สงสัยไอ้คลิปเสียงขู่ที่เราอัดไว้เนี่ยคงได้ผลฮะ
ฉันที่ต้องชมพวกแก พวกชนชั้นปรสิตที่อยากจะ move on จากอดีตเน่าๆ แล้วก็อยู่กับเรื่องตอแหลไปจนตาย
มึงบูลลี่กูเหรออีกกลิ่น
เอาสิเอาสิตอแหลต่อไปสิเอาให้มันเนียนๆหน่อยนะ
พี่คะ อะไรติดผมเนี่ยไม่ได้นะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็ดูแลกัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ลูกไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณเจริญเขาถึงขนาดโทรมาขอโทษที่ยกเลิกการ on air วันนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะแม่ แถมได้ up ค่าตัวเพิ่มเป็น3เท่าด้วยนะคะ เพราะถือว่าเป็นคนดังในโซเชียลแล้ว <laughs> นี่นะคะคุณไมเคิลก็ส่งดอกไม้มา ง้อค่ะแม่ขอโทษ แล้วก็ชวนหนูกลับไปทำงานที่ MOS หนูชนะค่ะแม่
เยี่ยม
นี่แค่ลบคำว่าเมียน้อยออกจากโซเชียลได้เนี่ยทำดีด้ากันใหญ่เลยนะคะ
ก็เออนะสิ มันสะใจรู้ไหมล่ะ แหมเสียดายจังเลยนะวันนั้นตอนที่แถลงข่าวน่ะน่าจะให้มันมากราบตีนเราซะเลย
แม่ เบาได้ก็เบาหน่อยนะคะอย่าไปบูลลี่พวกมันเลยเราสองคนเนี้ยต้องทำตัวเป็นนางเอกน่าสงสารเข้าไว้นะคะสองคนนั้นมันร้ายนะแม่มันจะลอบกัดเราเมื่อไหร่ก็ได้
เออ แล้วแกได้โทรหากรมันบ้างไหมล่ะ
ไม่อะค่ะ หนูปล่อยเขาแม่หนูไม่อยากไปยุ่งกับลูกเท่าไหร่ปล่อยให้มันจัดการตัวเองไป หนูรู้ค่ะว่าลูกหนูเป็นคนยังไง แม่รอดูไปเถอะ
คุณน้ำ
คุณวินครับ ทำไมมาไม่บอกกันก่อนล่ะครับ
ก็ถ้าคุณรับสายผมเนี่ยคุณก็จะรู้
พอดีผมติดธุระอยู่นะครับ
ผมรู้นะครับว่ามันเสียมารยาทแต่ผมมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับคุณจริงๆ ขอโทษนะครับจะเป็นอะไรไหมครับถ้าผมขอยืมตัวคุณน้ำสักครู่หนึ่ง
ได้ครับ
คุณวินครับผมว่าเราค่อยนัดคุยธุระกันพรุ่งนี้ดีไหมครับ
แต่มันเป็นเรื่องอนาคตของเราเลยนะครับคุณน้ำ
ถ้างั้นผมขอตัวสักครู่นะครับ
ครับ
มีเป็นคลิปด้วยเหรอครับ นี่มันแอบถ่ายเราได้ไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอาจจะให้คนสะกดรอยตามผม แล้วก็หาช่องเล่นงานผมก็ได้
แล้วนี่มันจะเอาเท่าไหร่ครับ
5 ล้าน
5 ล้าน 5 ล้านนี่เงินไม่น้อยเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับคุณวิน พาคุณซวยไปด้วยเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไง5 ล้านเนี้ย ผมรับผิดชอบเองครับ
คุณน้ำ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมารับผิดชอบคนเดียวนะ
ต้องสิครับคุณวิน ผมเป็นคนพาคุณไปโรงแรมนั่นเองอ่ะ ยังไงผมก็ต้องรับผิดชอบครับ
ไม่เป็นไรนะครับคุณน้ำ เงินแค่5 ล้านเอง ผมออกไปก่อนก็ได้
ขอบคุณนะครับคุณวิน
หนูไม่โอเคเลย เราจะแพ้พวกมันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ถ้าฉันโลโปรไฟล์กว่านี้นะ ฉันถอดรองเท้าส้นสูงตบปากมาแล้ว
แหมพี่กลิ่นเมื่อเช้ายังบ่นว่ารองเท้ากัดอยู่เลย
หนูคิดอะไรดีๆออกแล้วค่ะ
นี่สุมหัวทำอะไรกันอยู่อ่ะ ขอเผือกด้วยคนสิ แหมแถลงข่าวสร้างภาพกันไม่กี่ชั่วโมงจะลอบกัดกันแล้วเหรอเนี่ย ชะนีนี่มันร้ายจริงๆนะลูกนะ โห อารมณ์ดีขึ้นมาเลยอ่ะ ไม่อยู่ทะเลาะด้วยแล้วนะขอตัวก่อน
ตะวัน น้าว่าพารุดไปหาหมอมันก็ดีนะลูกน้าจะกลัวแล้วล่ะ
สนใจมันเลย
โยมบอกว่าอาทิตย์หน้า แฟนมันจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วย
งั้นเราย้ายไปเช่าห้องที่มันถูกๆกันไหม ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเงินอะ
งั้นเดี๋ยวไอลองไปขอเงินแม่ก่อน
ไม่ต้องไง
ฉันจะทำยังไง
เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน กลับไปเอากีตาร์ แล้วจะลองติดต่อผับไปสัก2-3ที่ดูเผื่อว่าตารางเขายังว่างอยู่
กลับมาทำไมอีก มาเอากีตาร์ เงินหมดแล้วสิ
ไม่มีแม่คอยเลี้ยง ก็ต้องเลี้ยงตัวเองปะ
แล้วลูกอย่างแกนี่มันน่าเลี้ยงนักนี่ฮะทำแต่เรื่องโง่ๆที่แกไปเอากับลูกอิตะวันนี่แกตั้งใจประชดฉันใช่ไหม ใจฉันอายไปถึงไหนอะที่มีลูกแบบแกเนี่ย
แล้วแม่คิดว่าผมอยากเกิดเป็นลูกแม่นักเหรอ ถ้าผมเลือกเกิดได้ผมไม่เกิดมาเป็นลูกแม่หรอก ตบสิ ตบผมเลยตบผมดิตบจนกว่าจะพอใจเลยตบมันสิ ผมบอกให้ตบไงตบมันสิ
อะไรนี่ ทะเลาะอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ฉันเป็นแม่แกนะ แกกล้าทำฉันเหรอ
ทำไมอะ มีแต่แม่ใช่ไหม ที่ทำร้ายลูกได้อะ
ไปเลยจะไปไหนก็ไปจะไปตายก็ไปเลย
คุณวรกร
ครับหัวหน้า
เย็นนี้ฉันจะเอา report โปรเจกต์คอนโดไปทำเองนะ
ทำไมล่ะครับมันเป็นงานของพวกเราสองคนเราก็ต้องทำด้วยกันสิครับ หรือว่า คุณจะเอาหน้าคนเดียว
นี่ อย่ามาหาเรื่องฉันนะฉันจะเอากลับไปทำที่บ้าน คุณอะกล้ามาบ้านฉันปะล่ะ
กล้าสิครับ เราเคยนอนด้วยกันมาแล้วอะ ถ้าผมได้ไปนอนบ้านคุณอีกนี่ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ
นี่ พูดอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าเย็นนี้เราทำที่ออฟฟิศนี่แหละครับ ดิวนะครับ
ไม่ดิว คุณวรกร
Yes, Mr. Wong. Yes, perfect. I can confirm it. Great. Thank you very much. Confirm นัดกับ Mr. Wong ได้เลยจ้ะ
ค่ะ
เข้ามา
แม่ครับ นนท์ขอลาไปทำธุระนะครับ
มันสำคัญมากเลยเหรอนนท์ต้องไปเวลาทำงานเนี่ย แล้วคนอื่นเขาจะว่าไง
งานคุณนนท์ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวบอลลูนทำแทนให้เองก็ได้ค่ะ
ถึงนนท์จะเป็นลูกผู้บริหารก็ตาม แต่ด้วยตำแหน่งเขาเขาเป็นเด็กฝึกงานอยู่นะ มาถืออภิสิทธิ์ไม่ได้
ครับแม่ งั้น นนท์ไม่ลาแล้วครับ
ไปมีงานอะไรก็ไปทำซะ
ครับ คุณหมอครับ ผมขอแคนเซิลก่อนนะครับ พอดีติดงานด่วนนะครับ
ก่อนจ้า วันนี้ไปว่ายน้ำกันอีกไหมจ๊ะ
แชมเปญเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเปิดทุกวันยังได้เลยครับ
ต่อไปนี้มันไม่มีอะไรมาเล่นงานเราอีกแล้วแม่
งั้นก็ได้เวลาที่เราจะเล่นงานมันคืนแล้ว